เสร็จเรียบร้อยครับยำจิ้นไก่ครับ สูตรครัวบ้านริมทุ่งนะครับ สวัสดีครับ วันนี้ครับ ครัวบ้านริมทุ่งครับ มีเมนูอีกหนึ่งเมนูครับ มาแนะนำครับ ยำจิ้นไก่ครับ นี่ครับ นี่ดูตีนดำเลยครับ ไก่บ้านครับ ไก่บ้านเขาเนี่ย ไก่บ้านบ้านยำจิ้นไก่ใส่ปีครับไปเดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับว่าวิธียำจิ้นไก่เนี่ยใส่อย่างพ่อง ไปเดี๋ยวเริ่มเดี๋ยวเราเอาไก่เผา มันหอม นี่เริ่มจากการเผาไก่ก่อนครับ พลิกไปพลิกมาก็ได้กลิ่นหอมๆมาแล้วเฮ้ย นี่ย่างไฟเซ็ตนะครับ กกเล็บมันเนาะ
เล็บออก
เอาเล็บออก คอมันถ้าใครไปกินก็ไม่ต้องใส่ก็ได้นะครับ กกหัวขว้างเนี่ย เขาไปกินหัวมันเนาะ นี่เขาก็จะ กกเกิงไปเลย จริงถ้าหม้อใหญ่ก็เขาก็ใส่ต้มตึงตัวเลยก็ได้ครับ เดี๋ยวก็ตั้งหม้อ ต้ม การต้มเขาก็ใส่ ตะไคร้ใส่กะปินะครับ ครับเดี๋ยวลอง ตามไปดูเลยครับ มาครับขั้นตอนต่อไปครับ ตั้งน้ำเลย ตั้งน้ำ
จะไข่
ใส่ตะไคร้ลงไปก่อนนะครับ
กะปิ
แล้วก็ใส่กะปิครับ
กะปิ
รอให้ไก่มันเดือดก่อนเฮ้ยใจ รอให้น้ำมันเดือดก่อนแล้วเอาไก่ใส่ นี่ครับเราจะดังเตาฮังโลนะครับ เป็นวิธีธรรมชาติครับ นี่ครับ เดี๋ยวรอมันเดือด เราก็นำไก่ที่เราเตรียมไว้ตะกี้นะครับ ลงไปต้ม สูตรนี้กะเอาเองนะครับ สูตรของครัวบ้านริมทุ่งนะครับ กะเอาเองครับนี่ครับ ด้วยความชำนาญ <laughs> มาครับช่วงตีรอ น้ำต้มไก่เดือดเราก็แกะปีไปก่อนนะครับนี่ การแกะปีครับ ปลีกล้วยเนาะ เราจะใส่ปีตัว ปีนี่ใส่ให้มันหวานนะครับ ถ้าใครบ่ชอบก็บ่ใส่ก็ได้ครับ เรายำกับจิ้นไก่ก็ได้ครับ นี่ครับมันแกะเอาจน ขาวจั่วเลยเด้อนี่ปีแล้วเดี๋ยวเราก็ผ่าครึ่ง
ผ่าครึ่ง
ผ่าครึ่ง
เรามาใส่ตัวไก่
ผ่าครึ่งหรือว่าจะซอยเป็นชิ้นเล็กๆก็ได้นะครับเนาะให้มันพอดีคำเนาะไปผัก หอมด่วนครับ หอมด่วนหรือว่าสะระแหน่ แล้วก็ ผักไผ่ครับหรือผักแพวครับ ต้นหอมผักชีครับ แล้วก็นี่ครับปีครับ ปลีกล้วยครับเราจะยำจิ้นไก่เราใส่ปีตัว นี่ครับถ้าใครไม่ชอบปีก็ไม่ต้องใส่ก็ได้ครับ นี่ครับตำข่ากับ กระเทียมนะครับ ตำรวมกันก่อน เดี๋ยวเราจะเอาเป็นเครื่องยำครับ เสร็จแล้วเดี๋ยวเราพักไว้ก่อนครับนี่ครับ เป็นพริกแดงแห้งนะครับเอาไปบดเอาไปปั่นมันก็จะกลายเป็นพริกป่นดำครับ นี่นะครับ พริกป่นดำครับก็คือพริกแห้งแดงครับ เอาไปย่างไฟก่อนมันจะมีกลิ่นหอมครับ มาดูน้ำที่เขาต้มตะกี้นะครับเอา
ใบเตย
ใส่ใบเตยลงไปให้น้อย
ใส่ใบเตย
เพิ่มความกลมกล่อมของกลิ่นใบเตยครับนี่ครับ เอาไก่ลงไปเลยครับนี่ครับ นี่ โอ้โห ไก่ตัวใหญ่ขนาดครับนี่ ลงไปต้มเลย ต้มไว้ประมาณ30 นาทีครับปิดฝาไว้ก่อนครับท่านผู้ชม มาครับ น้ำต้มไก่เดือดแล้วครับ นี่ครับถ้าเตาถ่านนี่จะรอนิดนึงนะครับเพราะว่า ความร้อนมันเหมือนเตาแก๊สเนาะ บางท่านบางคนอาจจะใช้เตาแก๊สนะครับเพื่อความรวดเร็วนะครับเนาะ
เอาปีใส่
แล้วก็เอาปีที่เราซอยไว้ตะกี้ ใส่ลงไปครับนี่ครับ ปีนี้ต้มไปเลยครับเดี๋ยวมันจะเปื่อยเองนะครับ มันจะเปื่อยออกเป็นชิ้นเป็นชิ้นนะครับ นี่ครับ หลังจากที่ใส่ปีไปสัก 2-3 นาทีครับก็ลองตักขึ้นมาพอว่ามันสุกก่อน นี่สุกยังนี่
ยัง
ยังเตือครับ ต้มไปก่อน ถ้าปีสุกแล้วก็คือพอเลยครับ
พอละเดี๋ยวก็ตักออก ตักออกร้องมันเย็นก็สิ
ไก่บ้านครับ หรือไก่เมืองครับ เพิ่นฮ้องกันภาษากลางเนาะไก่บ้านนี่เนาะ ปีเริ่มสุกแล้วครับเนาะ เอาเขาก็ตักขึ้นมาพักไว้ก่อนเลย ตักไก่ขึ้นมาพักไว้ก่อนนี่ครับ โอ้โธ่ พักไว้ก่อนนะครับ เพื่อที่เขาจะฉีกไก่เป็นชิ้นๆนะครับเนาะ สำหรับน้ำต้มไก่นี่นะครับเดี๋ยวเราเอาเป็นน้ำยำครับแต่เราพักไว้ก่อน เดี๋ยวเอาลงจากเตาไว้ก่อนครับ เดี๋ยวมันจะแห้งเกินไปเหมาะ นี่ครับหลังจาก เรารอให้ไก่มันเย็นแล้วเนาะ นี่ครับมันก็ฉีกเอาเนื้อไก่ครับเป็นชิ้นพอดีคำนะครับเนาะ เพื่อที่เราจะเตรียมไปยำครับนี่ครับ นี่ครับไก่บ้านครับนะครับเนื้อมันจะแน่นๆเลยเด้อไก่บ้านนี่นะ นี่ น่ากินขนาดครับโอ้โห ชำแหละ เนื้อออกจากกระดูก นี่ครับรวมถึงปีด้วยนะครับปีเขาก็ฉีกเป็นชิ้นเล็กๆพอดีคำนะครับ ปีนี่มันเปื่อยง่ายครับ ฉีกเป็นชิ้นๆเหมือนไก่เลยครับเนาะ นี่ครับ เนี่ยครับเราฉีกเสร็จเรียบร้อยแล้วครับก็ได้หน้าตา แบบนี้ครับนี่ครับเนื้อไก่ที่เราฉีก ออกมาจากกระดูกเสร็จแล้วเนาะ นี่ครับเดี๋ยวเราจะเอามายำตัวน้ำนี้นะครับ น้ำนี่ห้ามมาขว้างนะครับ นี่ครับนี่คือน้ำยำจิ้นไก่ อย่างดีเลยนะครับนี่ ไปเอาขว้างนี่ไปต้มใหม่เนอะนี่นะน้ำนี่นะ ครับ จากนั้นเราก็ซอย ผักต่างๆที่เราเตรียมไว้นะครับนี่ครับ ซอยแบบนี้เลย ซอยเพื่อเราจะเอามาใส่ในน้ำยำของ ต้มไก่นี่ครับ นี่ครับ ต้นหอมผักชีเราซอยไปละ นี่ ใส่ลงไป โขลกลงไป แทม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 คนให้เข้ากันนี่เริ่มมีสีสันแล้วครับ
ไก่ใส่
จากนั้นก็เอาไก่ ลงไปเลยครับโอ้โห นี่ครับไก่เทียวฉีก ลงไปกลนในหม้อเลยครับนี่ครับ โอ้โห น่ากินขนาดครับนี่ ยำจิ้นไก่ครับนี่ครับอาหารของทางภาคเหนือของเราครับ
นี่ค่ะ ข่ากับหอมที่เราตำไว้
แล้วก็ใส่ข่ากับ กระเทียมติดตำไว้ตอนแรกตัวนี้ครับลงไปตัวกัน นี่ครับ แค่นี้ครับก็ เซตในการยำละแต่เวลาเราจะกินเราต้องตักเป็นถ้วยนะครับ เราตักไว้เป็นถ้วยแล้วก็เราก็มาปรุงกับ
ย้ำไป
พริกแหมกำนะครับ กับเครื่องเทศเนาะ เราเอาเครื่องเทศกับพริกป่นดำนะครับเอามายำเป็นถ้วยเป็นถ้วยนะครับถ้ายำไว้มันจะคายเนาะ
อืมมาขาย
นี่ครับเดี๋ยวก็ ตักมาสักถ้วยหนึ่งแล้วก็ยำนี่ก็เซตขั้นตอนของการยำจิ้นไก่ละ มาเราก็ลองมาตักยำเป็นถ้วยนะครับนี่ครับ ตักน้ำเขาใส่ เราก็มาปรุง นี่ครับ ปรุงทีละถ้วยครับ นี่ครับถ้าใคร กินก็ค่อยปรุงครับนี่ครับปรุงเครื่องเทศเข้าไปแล้วก็พริกป่นดำแค่นี้ครับชอบเผ็ด
หน่อย
มากเผ็ดน้อยก็ใส่ตามใจชอบนะครับเนาะ แล้วก็กลนเข้ากัน เอา จิ้มดู รสชาติไปได้พ่อง
หวานหวานปี
โอ้ ปีนี้มันจะออกคือหวานเลยเนาะ
หวาน
ต้องหีบน้ำบ่ ส้มเค็มเผ็ดไปได้พ่อง
จับ
จับพอดีครับโอ้ครับ
ถ้ามาเค็มก็ใส่น้ำปลาหน่อย
เอารสชาติพอดีพอดีดีก็น่าจะพอดีละ นี่ครับเสร็จเรียบร้อยครับยำจิ้นไก่ครับ สูตรครัวบ้านริมทุ่งนะครับ ลองเอาไปทำตามกันดูนะครับบ่ห่วงสูตรนะครับสูตรนี้นะครับ ต้องเป็นไก่บ้านนะครับ ครับขอบคุณครับสำหรับการติดตามนะครับเจอกันใหม่ เมนูหน้าครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ